ดีค่ะ Hello 大家好，今日嚟整榴蓮西米糖水俾大家睇。วันนี้จะมาทำขนมสาคูทุเรียนให้ดูนะคะ สาคูก่อนอื่นเราจะมาลวกน้ำก่อนนะคะ ลวกน้ำก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วลวก 呢個西米嘅，要嚟淥嘅，煮啲滾啲水先放落去嘅啊。仲有啲少少兩粒榴蓮，ก็จะมีทุเรียนเหลืออยู่สองอันนะคะ ทุเรียนนะคะเหลืออยู่สองพู ก็จะมาทำขนมจ้า ขนมสาคูทุเรียนกะทิจ้ะ น้ำเดือดแล้วจ้า 水開始滾啦。咁我放啲西米落去，ใส่สาคูลงไปนะคะ เดือดแล้วนะคะ ใส่สาคูลงไป อันนี้ครึ่งห่อ ใช้ครึ่งห่อนะคะ มันเหลืออยู่ครึ่งห่อก็จะมาทำขนมนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ จ้า 由得佢煮啦。โอเค ได้แล้วนะคะ เราจะเทน้ำออก เทน้ำออกแล้วก็ล้างน้ำนะคะ 倒咗啲水佢啊，倒咗啲西米，咁啊再沖水啊。เราก็จะล้างน้ำอีกทีนะคะ จากนั้นเราก็จะมาแช่น้ำ แช่น้ำเย็นนะคะ 咁我放喺凍水呢度啊，放喺凍水呢度，由得佢浸住先，แช่ไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำเย็นไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำเย็นธรรมดานี่แหละ แช่ไว้ก่อน แช่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันก็จะอืดขึ้นมา รอสักพักหนึ่งก่อน 等多一陣，等到佢發脹先啊。รอให้มันอืดขึ้นมาก่อนจ้ะ เดี๋ยวมันก็จะอืดขึ้นมานะคะ รอสักพักหนึ่งก่อน จากนั้นเราจะมาแกะทุเรียนนะคะ ฉีกออกนะคะ 咁啊整溶佢啊，呢個整絲佢啊，榴蓮榴蓮，整細嚿啲，ฉีกเป็นอันเล็กๆ นะคะ เตรียมไว้ ไม่ต้องใส่เยอะจ้ะ ใส่เยอะไม่อร่อยนะคะ ใส่เยอะเกินไปกลิ่นมันแรง มันจะไม่อร่อย 啊，唔使落咁多㗎榴蓮啊，落少啲，唔係話買咗一個就落晒一個，唔係㗎，落少少就夠啦。ใส่ไม่เยอะ ใส่นิดเดียวก็อร่อยแล้วจ้า ใส่ทุเรียนเยอะเกินไปมันไม่อร่อยนะคะ ใส่พอดีพอดี 2 เม็ดพอดีแล้วจ้ะ เพราะว่าทำน้อยทำไม่เยอะ 2 เม็ดซื้อทุเรียนมาลูกนึงทำขนมได้หลายอย่างจ้ะ ฉีกทุเรียนก่อน ทุเรียนนี่หวานมัน ปีนี้ทุเรียนมาจากเมืองไทยเยอะเลยนะคะ ทุเรียนปีนี้เยอะมาก ปีนี้ทุเรียนสวยนะ 今年榴蓮靚啊 ปีที่แล้วทุเรียนไม่สวยจ้ะทุเรียนดิบนะคะ ปีนี้ถือว่าใช้ได้จ้ะ เสร็จแล้วนะคะ 啊就撕咗咁樣啦，一陣去整糖水啦。จากนั้นก็ใส่น้ำไปพอประมาณ เพราะว่าทำน้อยทำไม่เยอะนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดก่อน 整啲水煲滾佢 น้ำเริ่มเดือดแล้วจ้าเราจะใส่กะทิลงไป啲水開始滾啦我哋會就放咗呢個椰汁，เดี๋ยวจะใส่กะทิหนึ่งกระป๋องเข้าไปนะคะ โอเค ใส่กะทิลงไปจ้า 放啲椰汁落去 ไม่รอช้าใส่น้ำตาลไปเลยจ้า唔使等㗎啦，放啲糖落去。
放啲糖，放啲鹽，少少鹽，ใส่เกลือไปครึ่งนิดเดียว ใส่นิดเดียวไม่ถึงครึ่งช้อนชา แล้วก็เบาไฟลงหน่อยนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย เรามาชิมดูก่อนว่าหวานพอหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวเราใส่ทุเรียนลงไป ทุเรียนก็จะหวานนะคะ เอาหวานนิดๆ 少少甜啊，少少甜，唔好太甜啊。一陣放啲榴蓮落去，好甜㗎。 โอเค啦，พอดีแล้ว พอดีแล้ว เราไม่ต้องให้มันเดือดมากนะคะ ไม่ต้องให้มัน 唔使都太滾啦嚇，唔使太滾啦。等到佢啲糖溶就得㗎啦嚇，啲椰汁唔使滾㗎啦。โอเค เบาไฟลงหน่อย ทีนี้เราก็จะมาใส่สาคูลงไป ประเดี๋ยวสาคูมันก็อืดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวสาคูมันก็จะอืดขึ้นมา หลังจากนั้นก็ใส่ทุเรียนลงไป 放嗰啲榴蓮落去。เราต้องเบาไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ 一陣咧佢會發脹㗎，一陣啲西米會發脹嘅，發脹多兩倍嘅，มันจะพองตัวขึ้นมาสองเท่านะคะ สาคูจ้า เราไม่ต้องให้เดือด เอาพอร้อนๆ พอแล้ว คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ชิมดู 試一試味。 โอเค กำลังอร่อย พอดีเป๊ะเลย เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ปิดไฟได้เลยนะคะ 熄火 ตักให้ดูนะคะ เดี๋ยวสาคูมันก็จะอืดขึ้นมาอีกนะคะ พอมันเย็นตัวลงแล้วมันก็จะอืด 嗱，好好味啊！ อร่อยมากเลยจ้า สาคูทุเรียนจ้า วันนี้นำเสนอสาคูทุเรียนนะคะ ง่ายๆ จ้า 多謝大家收睇 ขอบคุณที่รับชมนะคะ。